สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาเที่ยวที่ Bonn นะคะ ถ้าภาษาราชการจะเรียกว่ากรุงบอนค่ะ กรุงบอนนี้ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของรัฐนอร์ทไรน์เวสต์ฟาเลน ประเทศเยอรมนีค่ะ ในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ประเทศเยอรมนีถูกแบ่งออกเป็น 4 ส่วน อยู่ภายใต้การปกครองของ 4 ประเทศด้วยกันคือ รัสเซีย อังกฤษ ฝรั่งเศส และสหรัฐอเมริกาค่ะ ประเทศเยอรมนีจึงถูกแบ่งออกเป็นเยอรมนีตะวันออก และเยอรมนีตะวันตกค่ะ ในสมัยนั้นเยอรมนีตะวันออกก็จะมีกรุงเบอร์ลินเป็นเมืองหลวง ส่วนเยอรมนีตะวันตกก็จะมีกรุงบอนแห่งนี้ค่ะเป็นเมืองหลวง แต่ทว่าในวันที่ 3 ตุลาคม คริสตศักราช 1990 เยอรมนีจึงได้รวมประเทศเป็นหนึ่งเดียวมาจนถึงปัจจุบันค่ะ ในทางภาษาราชการของประเทศเยอรมนีนะคะ จึงเรียกว่ากรุงบอนเพื่อเป็นการให้เกียรติค่ะ แต่ถ้าภาษาชาวบ้านก็จะเรียกว่าบอนธรรมดาค่ะ บอนนี้เป็นจังหวัดที่ติด1ใน 20 เมืองใหญ่ของประเทศเยอรมนีค่ะ ซึ่งบอนมีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า 2,000 ปีเลยค่ะ คราวนี้เราจะย้อนกลับไปก่อนสงครามโลกครั้งที่2ค่ะ บอนเป็นอีกเมืองหนึ่งที่เก่าแก่มากของประเทศเยอรมนีค่ะ และบอนเคยเป็นเมืองหลวงมาก่อนในปีคริสตศักราช 1597 ถึงปีคริสตศักราช 1794 รวมระยะเวลา 197 ปีค่ะ ในปีคริสตศักราช 1770 มีการจัดตั้งมหาวิทยาลัยขึ้นที่บอนนี้นะคะ และณปัจจุบัน มหาวิทยาลัยแห่งนี้ที่เรามองเห็นด้านหลังนี้นะคะ ก็ยังคงอยู่ และมีความสำคัญอย่างมากแห่งหนึ่งในประเทศเยอรมนีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ห่างจากตัวเมืองบอนประมาณ 10 กิโลเมตรค่ะ ที่เรามองเห็นอยู่ด้านบนภูเขา เป็นโรงแรมพิเศษที่ทางรัฐบาลเยอรมันไว้ต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง ซึ่งในวันที่ 25 กรกฎาคม พุทธศักราช 2503 องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พร้อมองค์สมเด็จพระบรมราชินีนาถได้มาประทับที่โรงแรมแห่งนี้ค่ะ ในระหว่างเสด็จเยือนประเทศเยอรมนีในครั้งนั้นค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ